เหตุที่ใดหรือเจ้าคะ เหนื่อยมากสิ ขอให้ได้เจ้าค่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
บอกไว้ก่อนเลยบอกไว้ก่อนเลย
เฮ้ย
มันใช่งูจริงๆป่ะเนี่ย
ยังกระหนอน
วิชาเรา ชื่อว่า
เฮ้ย ตัวมันเล็กจัง
ก็มันต้องกินเนี่ยโถ่เอ้ย ปลาทูเก่งกว่าพี่เอกไหมป๋ารู้นะ ใครจะเก่งกว่านี่แป๊บเดียว โอ้ย โอเค อุ้ยอุ้ยไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเอาดิ นี่เป็นไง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 โอ้ยเข้ามา โอ้ย โอ้ย โอ้ยตัวใหญ่อ่ะ ตัวใหญ่อ่ะป้าโอ้โห ว้ายตกใจ ว้ายตลกแล้วว้าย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 ป้า
เฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะ
ว้าย ตลก ว้ายไม่เก่งว้ายไม่เก่ง ว้ายว้าย
มันจะว้ายทำไมเนี่ย
ไม่เก่งไม่เก่ง เป็นก้างปลาแล้ว
เฮ้ยทำไมตายอ่ะ
อะไรชนะปะโถ ชนะปะโถเอ้ย